ARM เตรียมเคลียร์กับ Qualcomm พร้อมถอนคำขู่การเพิกถอนใบอนุญาตการปรับแต่ง ซี พี ยู สถาปัตยกรรม ARM กับทาง Qualcomm แล้ว พร้อมให้ Qualcomm พัฒนาชิป ARM สำหรับแล็ปท็อปเพื่อโค่น Apple M อี พี นี้นะครับก็จะมาอัปเดตข้อพิพาทระหว่าง ARM และ Qualcomm ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทาง ARM Holding กับ Qualcomm ก็ได้มีข้อพิพาทกันที่ว่า Qualcomm ได้ทำผิด license การใช้งานสถาปัตยกรรม ARM โดยนำ license ของบริษัทลูกอย่าง Nuvia มาใช้กับบริษัทแม่ Qualcomm ซึ่งทาง ARM นะครับมองว่าไม่สามารถทำแบบนั้นได้ โดยทาง ARM แจ้งต่อ Qualcomm ว่าจะยกเลิก license อนุญาตให้ปรับแต่งชิปเองภายใน หกสิบ วัน ทำให้ทาง Qualcomm นะครับไม่สามารถขายผลิตภัณฑ์ที่เป็นชิป ARM แล้วปรับแต่งเพิ่มเติมได้ โดยจะเป็น ซี พี ยู Oryon ในชิป Snapdragon Elite Series ซึ่งปัจจุบันนะครับก็มีอัปเดตว่าทาง ARM ได้ถอนคำขู่การเพิกถอนใบอนุญาตปรับแต่ง ซี พี ยู สถาปัตยกรรม ARM โดยรูปคดีนะครับผู้พิพากษาได้ออกคำแนะนำให้ทาง ARM และ Qualcomm เจรจาไกล่เกลี่ยกัน เนื่องจาก Nuvia ที่เป็นบริษัทที่ Qualcomm ไปซื้อกิจการช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด อาจจะต้องมีการแยกประเด็นกันว่าผิดสัญญากับ ARM หรือไม่ และต่อให้ทาง ARM มีสิทธิ์อุทธรณ์หรือคดีมาไต่สวนใหม่ก็อาจจะมีแนวโน้มแบบเดิมและลงเอยแบบเดิม ซึ่งไม่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายใด แถมเสียเวลาอีกด้วย และล่าสุดนะครับก็มีข่าวว่าทาง Qualcomm ได้เปิดเผยข้อมูลจากบริษัทชิปสำหรับอุปกรณ์พกพา โดยเป็นชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon สถาปัตยกรรม ARM เช่นเดียวกับ Apple M หรือ Samsung Exynos ซึ่งถึงแม้ว่าการนำชิป ARM มาใช้กับคอมพิวเตอร์สำหรับ Qualcomm แล้ว ก็เคยทำชิป Qualcomm Snapdragon แปด ซี เอ็กซ์ Qualcomm Snapdragon แปด ซี และ Qualcomm Snapdragon เจ็ด ซี ที่ใช้ในระบบปฏิบัติการ Windows โดยชูจุดเด่นในการประหยัดพลังงาน ซึ่งชิป ARM นะครับก็ยังไม่เด่นเท่า chipset สถาปัตยกรรม เอ็กซ์ แปดหก จากเจ้าตลาดด้านแล็ปท็อปอย่าง Intel และ เอ เอ็ม ดี สำหรับจุดเด่นหลักๆของโปรเซสเซอร์สถาปัตยกรรม ARM นะครับ ก็จะมีเรื่องของการใช้พลังงานที่ลดลง ต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าเนื่องจากมีการออกแบบที่เรียบง่าย ซึ่งอาจจะทำให้ตัว Product นะครับ ราคาถูกลง การสร้างความร้อนจากการประมวลผลลดลง เนื่องจากโซลูชันทำความเย็น และเริ่มมีการใช้กันอย่างแพร่หลายในอุปกรณ์มือถือสมาร์ทโฟน หรือว่าแท็บเล็ต ส่วนข้อเสียในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพที่ยังมีประสิทธิภาพต่ำกว่าโปรเซสเซอร์หรือว่า chipset สถาปัตยกรรม เอ็กซ์ แปดหก และอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับการเล่นเกมระดับ High-End ที่ต้องการพลังประมวลผลหรือว่ากราฟิกขั้นสูง และเสียเปรียบในเรื่องของความหลากหลายในแอปพลิเคชัน หรือว่าโปรแกรมที่รองรับนะครับ ส่วนจุดเด่นในเรื่องของ chipset สถาปัตยกรรม เอ็กซ์ แปดหก เนื่องจากมีมานานนะครับ ก็รองรับการประมวลผลในประสิทธิภาพที่สูงกว่า และรองรับการทำงานที่ซับซ้อน รวมถึงรองรับการใช้งานของโปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันที่มากกว่าด้วยนะครับ ซึ่งก็นำมาสู่การประมวลผลที่หลากหลายรูปแบบกว่า ส่วนข้อเสียของ chipset เอ็กซ์ แปดสิบหก ที่เด่นๆเลยนะครับ นั่นก็คือการใช้พลังงานที่ค่อนข้างสูง รวมถึงการสร้างความร้อนจากการประมวลผล ซึ่งยิ่งถ้ามีการประมวลผลซับซ้อนมากนะครับ ก็ยิ่งมีความร้อนเกิดขึ้นมาก และต้นทุนรวมถึงราคาในการผลิต chipset เอ็กซ์ แปดสิบหก ค่อนข้างแพง เป็นเหตุให้ทาง Qualcomm ตัดสินใจซื้อ Nuvia เพื่อพัฒนาชิปประมวลผลสำหรับแล็ปท็อปให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกับ Apple M เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND